หุ่นยนต์ตัวนี้กำลังเพลิดเพลินอยู่ดีๆ แต่จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกัดที่ขา แต่เมื่อมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นอะไรเลย เขาใช้กล้องส่องดูให้ละเอียดขึ้น และพบว่ามีหมัดตัวเล็กๆ อยู่ตรงหน้า เขาสับสนและไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหน แต่แล้วเขาก็ตระหนักว่าหมัดตัวนั้นกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เขาตกใจและรีบวิ่งหนีทันที แต่ไม่ว่าจะไปทางไหนหมัดก็ยังตามมา ในที่สุดหุ่นยนต์ก็หาที่ซ่อนตัวได้และแอบมองหมัดอย่างหวาดกลัว แต่แล้วเขาก็เห็นว่าเผลอเปิดกล้องขยายทิ้งไว้ข้างๆ เขาตกใจสุดขีดและเริ่มอธิษฐานขอให้รอด แต่โชคร้ายหมัดตัวนั้นขยายใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นสัตว์ยักษ์ เขาหวาดกลัวและรีบวิ่งหนีอีกครั้ง เมื่อไม่เห็นหมัดอยู่รอบๆ เขาคิดแผนขึ้นมาได้ เขารีบไปยืนหน้ากล้องของตัวเอง และพยายามขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้น แผนของเขาสำเร็จในตอนแรก หมัดตกใจและวิ่งหนีไป แต่หุ่นยนต์กลับเสียสมดุล ศีรษะของเขาโต เกินกว่าจะรับไหว และในตอนนั้นเอง หมัดกลับตกหลุมรักเขาแทน ฝันร้ายของหุ่นยนต์ ยังไม่จบลงง่ายๆ คอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ